สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ ผมนายแฮปปี้แมนนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับเจ้า Huawei P สิบ Plus นะครับ ก็คือจะมาแนะนำการใช้งานกันแล้วกันครับ คงจะเรียกว่า Full Review ก็อาจจะได้ เพราะว่าคราวที่แล้วที่คือแกะกล่องกันดูตัวเครื่องกันไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง คราวนี้มาดูข้างในกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไร อื้อหือ มีพินด้วยขออนุญาตเซ็นเซอร์นิดนึงนะ อ่ะ นี่ครับ ก็เราผมมาลงแอปไปใช้งานได้ค่อนข้างพอสมควรแล้วล่ะ ก็จะมีจริงจะทดสอบเกมมาเกมเพียบเลยอ่ะ เขาว่าดีอ่าฮะ ตัว Huawei P สิบ Plus นะครับ ตัวสเปคเนี่ย ก็อย่างที่รู้กันก็เป็น Kirin นะครับ เก้าหกศูนย์ จริงๆก็ตัว อืม เป็นสเปคเดียวกับตัว Mate เก้า อะนะ ถือว่าแรงไหมก็แรงที่สุดในยุคนี้ของใน Huawei แล้วนะครับ แล้วก็ตัว จี พี ยู เนี่ยเป็น Mali จี เจ็ดหนึ่ง เอ พี แปด นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ดาวน์โหลด AnTuTu มาเลย เดี๋ยวนะ ถือโอกาสโหลดซะเลยนะครับ ซึ่งเรื่องของความสวยงามผมว่า เอ่อ หลายๆคนน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับ สำหรับของ Huawei อ่าฮะ ซึ่งนอกจากจะมี P สิบ Plus ก็ยังมี พี สิบ แล้วอีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนก็รอเพราะว่าราคามันค่อนข้างโดนนะ ก็คือ พี สิบ Lite นะครับ แต่จริงๆก็มีหลายคนอีกเหมือนกัน แนะนำว่าไป พี เก้า Plus หรือ พี เก้า จะจะดีกว่า เพราะราคาก็ลงมาพอสมควรแล้วนะครับ Huawei P สิบ Plus หรือ พี สิบ นะครับ ทั้งสองรุ่นเลยก็คือจะมีปุ่ม Finger Scan นะครับ ที่ด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าก็สแกนเข้าได้เลย แล้วก็ตอนที่เปิดตัวก็ยังไม่ได้ลองเล่นอะไรเยอะมากนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว พี สิบ หรือ พี สิบ Plus เนี่ยจะมีปุ่ม Home อยู่บนหน้าจอนะครับ อยู่บนตัว Touch Screen ก็คือจะเป็นตัว Soft Key นั่นเอง แต่ว่าสำหรับการใช้งานจริงๆแล้วนะครับ เมื่อเราใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่านะครับ เปลี่ยนค่าตรงนี้ได้ ก็คือ ก็คือใช้ปุ่มนี้เป็นปุ่ม Home นะครับ กดเบาๆก็คือเป็น Back กดย้ำไปมันจะมีเสียงดังตึ้ง มันจะสั่นนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม เรียกว่าเข้าไปที่ Home นะครับ นี่ครับ Back อันนี้อาจจะไม่เห็น อันนี้คือกดอีกทีก็คือจะไปที่ Home นะครับ อีกอันนึงจะเป็นที่ Back นะครับ อ่า ประมาณนึงเลยครับ ตัวแอปพลิเคชันต่างๆก็น่าจะมีให้ครบครันนะครับ เป็นเบสิกพื้นฐาน แล้วก็จะมีตัว เอ่อ Facebook อ๋อ ไปคลิก nperf ทั้งนั้น อ่า Facebook นะครับ ที่ให้มาด้วยนะครับ ก็มี Notify แล้วก็จะมีตัว Instagram นะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวแอปยอดนิยมที่ มีอยู่ในตัว Huawei P10 Plus นะครับผม ตัวเครื่องมือต่างๆก็จะมีครบเลย อันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงมากนักนะครับ ก็มี High Care High Care ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการใช้งานเรื่องสถานที่การเดินใช่ไหมอ่าไม่ใช่ High Care เป็นการสถานการประกัน การซ่อมงานอะไหล่นะครับ ก็คือเป็นบริการหลังการขายนั่นเองแหมโกะทุกทีละครับนี่ High Care เครื่องมือ นาฬิกาสุขภาพอ่าอันนี้สิที่จะพูดถึงก็คือตัวสุขภาพยังไม่ได้ใช้เลย แต่ว่าก็คือ Huawei เขาจะมีเรื่องของตัวสุขภาพอยู่แล้วนะครับ วันนี้ว่าเดินกี่ก้าวเป้าหมายต่างๆ เริ่มวิ่งก็คือสามารถวิ่งได้ด้วย ก็คือถ้ามีตัวพวก Smart Band Talk นะครับ ก็สามารถของ Huawei เองเนี่ยก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ใช้งานได้เอ่ออื่นๆผมว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ มีฟีเจอร์แหละ จริงๆแล้วก็เข้าไปที่ตัวเอ่อฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้คือจะมีตัว เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับสำหรับตัว Huawei P10 Plus นะครับ ตัวเครือข่ายมือถือคือรองรับ สี่จี รองรับตัว VoLTE แล้วนะครับ เรียบร้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออาจต้องเช็คเครือข่ายของแต่ละค่ายอีกทีนะครับ ว่ามีเฟิร์มแวร์มาหรือยังนะครับ ซิมสามารถใส่ได้สองซิมครับ เป็นไฮบริดแน่นอนว่าใส่ซิมหนึ่งแล้วก็คือสามารถใส่ซิมสองได้ ซิมแรกก็คือเป็น สี่จี ซิมสองเป็น สามจี นะครับ รองรับ แอล ที อี ที่เป็นน่าจะเป็น สาม ซี เอ แหละ แต่ว่าเอ่อเท่าที่ทดสอบความเร็วแล้วเนี่ยก็คืออาจจะต้องอยู่ขึ้นอยู่กับโอเปอเรเตอร์ด้วยครับว่าเราจะทดสอบความเร็วได้ถึงเท่าไหร่ล่ะ หกร้อย เมกไหมหรือเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็คงไม่ถึงหรอก ก็คง ร้อยสองร้อย เมกก็คงหรูแล้วครับ แต่ว่าใช้แค่นั้นก็เรียกว่าตัวเมกมันจะหมดเร็ว ก็ <laughs> ต้องเติมเงินเร็วนะครับ สไตล์ของหน้าจอหลักสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นแบบมาตรฐานนะครับ หรือว่าแบบเป็น drawer ก็คือเขาเป็นแบบลิ้นชักก็ได้ ก็คือต้องบอกว่าตอนนี้คือเป็นเบสิกของ Huawei อยู่แล้วที่คัสตอมไมซ์ให้คนที่อาจจะใช้แบรนด์อื่นๆนะครับ หรือรุ่นอื่นๆเนี่ยที่ไม่คุ้นชินนะครับ ก็อาจจะมาใช้ลักษณะนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอป drawer นะครับ เรื่องของตัว soft key นะครับ เรื่องของการ hard key นะครับ ที่เป็นปุ่ม home นะครับ คือคัสตอมไมซ์ได้หมดนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าก็น่าจะเป็นข้อดีอันหนึ่งนะครับ มีโหมดสบายตาด้วยนะครับ กรองแสงสีน้ำเงินนะครับ อุณหภูมิสีเวลาอ่านพวกหนังสือต่างๆนะครับ เราก็ไม่ควรเปิดตัวไฟเนี่ย หมายถึงตัวหน้าจอให้มันมากเกินไปเวลาดูนะครับ เพราะไม่ใช่งั้นก็คือสายตาเราเนี่ยก็จะมีผลกับสายตาเรานั่นเองนะครับ ความสว่างปรับออโต้ได้ตามปกติเอ่อโหมดสบายตาออกก่อนเออก็จะเป็นพวกโทนเหลืองนะครับ อุณหภูมินะครับ สามารถปรับได้ว่าจะเป็นอุณหภูมิแบบ <coughs> โทษทีครับแบบไหน ค่าเริ่มต้นก็คือธรรมดา แบบอุ่นก็ <coughs> ก็จะ soft ลงนะครับ แบบเย็นก็เช่นเดียวกัน แล้วแต่ ซึ่งสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีเรื่องของการเขาเรียกว่า โทนสีของตัว หน้าจอนะครับ จะเป็นติดฟ้าหรือติดเหลือง อันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ตาม สายตาของเราเลย ตั้งค่าเสียง อ่า ก็จะมีปรับระดับเสียงได้ มีโหมดปิดเสียงนะครับ มีเสียงเรียกเข้า มีสั่น แล้วก็โทน มีเรื่องของตัว ดี ที เอส เป็นหูฟังนะครับ การที่โหมดนี้เปิดได้เฉพาะที่เวลาเราใส่หูฟังเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัว Huawei P สิบ Plus เนี่ยจริงๆมีลำโพงอยู่สองตัว คือด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านบนคือด้านหน้า คราวนี้คือถ้าหากใช้ปกติเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เป็นสเตอริโอซะทีเดียวนะครับ คือการใช้สเตอริโอคือเราต้องเป็นเขาเรียกว่า ถือเป็นแบบ landscape หรือแนวนอนนะครับ ก็คือมันจะออกมา ทั้งสองตัวนะ ก็คือจะมีเมนูหรือมีโหมดนะครับ ให้เลือกด้วยนะ การแบ่งแนวนอนจะเปลี่ยนโหมดเสียงจาก คุณภาพสูงนะครับ เป็นโหมดเสียงสเตอริโออัตโนมัติเลยนะครับ เสียงของการแตะจะมีไหมนี่ครับ เรื่องของเสียงการอ่านภาพจอภาพหน้าจอนะครับ ปรับเปลี่ยนเรื่องเสียงต่างๆได้เยอะเลยทีเดียว การแจ้งเตือนและแถบสถานะนะครับ การแจ้งเตือนแถบและสถานะเนี่ยก็คือน่าจะเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งครับ ก็คือสามารถแสดงผู้ให้บริการได้ แล้วก็แสดงความเร็วได้นะครับของเครือข่ายในในณขณะนั้นๆนะครับ ที่มีการใช้งานตอนนี้ก็คือจะเป็นศูนย์ แต่ว่าถ้ามีการใช้งานเนี่ยอ่ะมีเจ็ดสองไบต์นะครับ บิตหรือไบต์เนี่ย Kbit per sec อ่าเป็น per sec นะครับ กิโลบิต ก็จะเป็นความเร็วการ transfer ข้อมูลณขณะนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่สามารถที่จะปรับ แสดงบนไอคอนถัดจากไอคอนก็ได้หรือบนไอคอนก็ได้นะครับ อ่าถ้าบนไอคอนก็คือด้านบนนะครับแบตเตอรี่จะเป็นลักษณะนี้ครับ แต่ว่าถ้าเป็น ปรับเป็นถัดจากไอคอนก็เป็นลักษณะนี้ ก็จะกิน menu bar แถบตัวด้านบนนะครับ ชุบ การจัดการแจ้งเตือนไม่มีอะไรโอเค ตัว ปุ่มควบคุมทิศทางนี้เองนะที่ จริงๆแล้วหลายๆคนรวมถึงผมเองด้วยนะครับยังถนัดในส่วนของปุ่ม Home จริงๆถ้าไม่มีปุ่ม Home ที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับหรือว่าตัว Finger Scan เนี่ย Fingerprint Scanner เนี่ยก็คือเราก็ใช้แบบปุ่ม Soft Key ตามปกติอย่างเช่นอันนี้นะครับเราก็ใช้ได้แต่ว่าในเมื่อเรามีปุ่ม Home แล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะใช้ปุ่ม นี่แหละที่เป็นฮาร์ดแวร์นี่แหละให้มัน เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับก็สามารถที่จะใช้งานเอง สามารถรูดได้ด้วยนะครับ แอป Google ก็กดด้านข้างอ่ารูดขึ้นไป ก็จะมีการแนะนำให้เรียบร้อยนะครับหากใครใช้ไม่เป็นก็มาดูก่อนนะครับเข้าหน้าจอหลักนะครับกดแบบนี้ใช้งานล่าสุดก็เลือกลากไปนะครับ Recent นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมว่าก็ก็โอเคนะครับ อ่านะครับ ก็มีเซ็นเซอร์อยู่ ผมว่าก็โอเคนะ ดีกว่าที่แบบ เอา ถึงแหม ดีกว่าที่จะมีปุ่มอันนี้แล้วก็ปุ่มนี้คือมันไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยถนัดแต่ก็แล้วแต่สำหรับการใช้งานแต่ละคนนะครับ นี่ขนาดยังติดแบ็กซ้ายขวาอยู่เลย อ่าฮะ ก็ เรื่องของปุ่มทิศทางครับรหัสลายนิ้วมือก็เป็นเรื่องของปกติก็คือใช้พินแล้วก็สามารถใช้สแกนลายนิ้วมือในการ ปลดล็อกหน้าจอ ได้นะครับ ก็ค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันความปลอดภัยนะครับ มีเรื่องของแอปล็อกจริงๆมีเรื่องของแอปล็อกนะครับต้องใส่รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อ่าฮะ ออกมีการคำตอบอันนี้ยังไม่ได้เซตอะไรเลยครับก็คือสามารถที่จะเชื่อมโยงกับลายนิ้วมือของเราได้ก็จะล็อกพวกแอปต่างๆเพื่อไม่เพื่อความปลอดภัยไม่ให้คนอื่นเข้าถึงได้อย่างนี้นะครับ สามารถล็อกแอปได้ มีตัวสแกนไวรัสอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่โอเคเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย <laughs> คืออย่างที่เรารู้กันว่าตัว Android เนี่ยมีข่าวตลอดเลยนะว่ามีตัวไวรัสหรือมีมาแวร์ที่คอยคุกคามของเราพวกข้อมูลของเรานะครับในตัวเครื่องดังนั้นการใช้การสแกนไวรัสเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควร จะมีนะครับ คราวนี้ ขออนุญาต ปิดเสียงไปแล้วโอเคมันจะมีเสียงเตือน ความช่วยเหลืออัจฉริยะนะครับก็ มีปุ่มไอคอนลัดอันนี้ก็คงจะใช้กันหรือไม่ใช้กันแล้วแต่นะครับ ปุ่มควบคุมการเคลื่อนไหวเรื่องพลิกนะครับยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู ต่างๆการถ่ายภาพหน้าจออัจฉริยะเราเปิดไว้แล้วนะครับก็สามารถที่จะถ่ายภาพลักษณะนี้ได้นะครับก็คือ ใช้มาเงก <laughs> ใช้หลังนิ้วนะครับจริงๆต้องบอกว่าที่เราเรียกกันนะเนาะ ก็สามารถที่จะจับภาพหน้าจอที่เป็น area ที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น จุ้ง ก็เหมือนเคาะประตูบ้านนะ ก็จะเป็นการถ่ายภาพหน้าจอหรือจริงๆแล้วเนี่ยการถ่ายภาพหน้าจอหรือการ capture หน้าจอเนี่ยก็คือใช้ได้นะครับลักษณะนี้ ปุ่มด้านล่างแล้วก็ตัว Home นะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนภาพถ่ายได้ก็คือกรณีที่หน้าจอยาวๆนะครับมันก็สามารถเลื่อนได้แล้วก็กดทีหนึ่งมันก็จะรวมภาพให้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือการบันทึกแบบวิดีโอในเมื่อมีการ หน้าจอแล้วก็คือกด power บวกปุ่ม volume up นะครับหรือปุ่มขึ้นครับ ตอนนี้ก็คือการบันทึกหน้าจอข้อดีของมันก็คือสามารถที่จะ เอ่อเป็นการทดสอบ เขาเรียกอะไรนะสอน การใช้งานแอป หรือว่าอื่นๆครับในหน้าจอเนี่ยว่าเอ้ยเราต้องการแบบนี้นะหรือต่างๆนี่สามารถที่จะแชร์ไปให้เพื่อนดูได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่มีมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆแล้วนะครับสำหรับของ Huawei interface มือเดียวด้วยนะครับ ควบคุมเคลื่อนไหวไปแล้วเนาะอ่าใช่แล้ว มีอ๋อยังไม่จบก็คือมันจะมีเรื่องของวาด อันนี้ผมว่าก็ ใช้ก็ดีครับ อันนี้คือสามารถใช้ได้ แต่ว่าก็นี่ครับมี ซี อี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ว่ายังไง แบ่งหน้าจอครับ แบ่งหน้าจอก็ง่ายๆครับ ปึ้ง ก็จะเป็นการแบ่งหน้าจอละสองหน้าจอ เนื่องจากหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วก็สามารถที่จะแบ่งใช้งานได้อย่างค่อนค่อนข้างคล่องตัวดีเหมือนกันนะครับ เปิดเอาไว้ วิธีการทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยของ Huawei เขา มีการแนะนำเอาไว้ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วนะครับ ก็คือค่อนข้างดี คือเวลาเราอยากใช้ฟีเจอร์อะไรเราก็เข้ามาดูแล้วก็ดูที่เขาแนะนำเอาไว้นะครับ เป็นภาษาไทยด้วย การ ใช้ interface แบบมือเดียวนะครับ ก็คือปกติเนี่ยหน้าจอจะใหญ่ สมมติว่าผมจะเป็นมือเล็กขนาดนี้นะครับ บางทีก็อาจจะเอื้อมไม่ถึงก็ได้นะครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดก็สามารถที่จะใช้มุมมองหน้าจอขนาดเล็ก ลักษณะนี้ได้นะครับ แล้วก็ลักษณะการย้ายแป้นพิมพ์นะครับ เวลาพิมพ์ไม่ถนัด กดย้ายได้นะครับ มุมมองจอขนาดเล็ก ได้ไหมปึ้ง เลื่อนนิ้วจากมุมล่างซ้ายหรือล่างขวาหน้าจอไปยังบริเวณหน้ากลางหน้าจอนะครับ ทำไมเราทำไม่ได้ล่ะอ่ะ แปว ไม่ถนัดหรือยังไง เวลาเวลาลักษณะนี้แล้วก็จะลำบากเหลือเกิน คือว่า มักจะพลาด โอเค ไม่เป็นไรครับ ผม ยอมรับทำไม่เป็น <laughs> ทั้งที่มี demo แล้วนะ เจอ user อย่างผมเข้าไป ซะอย่างนั้น ก็จะมีอ่าลักษณะนี้นะครับ อขออนุญาตลองตัวที่เป็น ปึ๊บ ได้ไหม ซะอย่างนั้น ไม่ success อย่างแรง การช่วยเหลือแบบอัจฉริยะ จึ๊กจึ๊ก interface แบบมือเดียว เปิดแล้ว ย้ายแป้นพิมพ์แตะลูกศรเมนู อ๋อ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็คือผ่านไปแล้วกันก็คือจริงๆแล้วก็คือสามารถทำได้แหละ ควบคุมด้วยเสียงนะครับก็มีการปลุกด้วยเสียงการโทรด่วนการรับสายออกอากาศแล้วก็ ใส่คำสั่งด้วยเสียงด้วยแต่ไม่ภาษาไทยนะอันนี้ ชึบ Mirror Share เปิดปิดตามเวลาโหมดใส่ถุงมือ Glove Mode นะครับบวกแบบ smart ก็มีนะครับ ส่วน มี Do not disturb ด้วยห้ามรบกวนนะครับ ห้ามรบกวนมี Google ก็คือสามารถ add เรื่องของรายละเอียดต่างๆของ Google ได้เช่น Google Fit นะครับ มีอุปกรณ์อะไรเชื่อมต่อหรือเปล่าก็คือเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ Google Service High Cloud ปิดการใช้งานนะครับ High Cloud เนี่ยจริงๆเขาบอกว่าไม่สามารถใช้ในภูมิภาคเราได้นะครับอีกหน่อยเข้าใจว่า Huawei เนี่ยอาจจะเปิดให้ใช้งานนะครับ Huawei ไอ ดี จริงๆแล้วมีแล้วก็คือสามารถเชื่อมต่อกับบัญชีของตัว Gmail ได้เลยนะครับ บัญชีต่างๆสามารถ add บัญชีได้เพียบเลยนะครับมีบริการเชื่อมต่อกับของ GoPro ด้วยคลิกนี่ครับ มี Booking เรื่องของโรงแรมด้านบนด้วยนะครับ ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้ใช้งาน หน่วยความจำและที่เก็บข้อมูลนะครับจริงๆมีทั้งหมดหกสิบสี่กิกเหลือใช้จริงๆตอนนี้ผมใช้ไปเพียบแล้วแหละเหลือยี่สิบเจ็ดกิกคือ ลงเกมอีกเพียบเลยครับ เอ่อตัวเฟิร์มแวร์เนี่ย สิบเอ็ดจุดสามสี่ กิกนะครับก็เหลือใช้ประมาณสักห้าสิบกว่ากิก ถามว่าพอไหมก็ พอแน่นอนนะครับแบตเตอรี่อยู่วันหนึ่งแบบสบายๆเลยนะครับ อันนี้คือใช้งานถ่ายลุ่งถ่ายรูป เล่นเน็ตนู่นนี่นั่นไปก็คือมันลดไหมลดฮวบไหมก็ลดฮวบนะครับแต่ว่า นี่ครับสัญญาณโทรศัพท์จะชีวิตตึ๊กตึ๊กตึ๊กเปิด Wi-Fi เปิดหน้าจอค้าง แต่ว่าก็รอดวันหนึ่งสบายๆอยู่แล้วนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นข้อดีแล้วก็จะมีโหมดพวกประหยัดพลังงานอีกต่างหาก อ่า ปึ๊บ คู่แฝดแอปแออันนี้สิคือปกติเราผมเชื่อว่าทุกวันนี้หลายๆคนไม่ใช่มี Account ของ Facebook แค่ Account เดียวนะครับ อาจจะทำงานด้วยหรือว่าอาจจะเอาไว้ติดต่อกลุ่มนึงติดต่อเพื่อนเก่าๆอีกกลุ่มนึงติดต่อเพื่อนปัจจุบันหรือแล้วแต่นะครับสามารถ manage ได้ก็คือสามารถที่จะ เปิดแอปคู่แฝดได้แล้วก็จะมี WhatsApp ด้วยก็คืออย่าลืมลงนะครับ ก็จะได้ใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับไม่ต้องไป login logout ให้เสียเวลา ตั้งค่าขั้นสูงนะครับก็จะมีเรื่องของพวกแป้นพิมพ์ต่างๆมีโหมดง่ายการเข้าถึงนะครับ การสำรองและรีเซ็ต ภาษาและแป้นพิมพ์เออ อัปเดตระบบและก็เกี่ยวกับโทรศัพท์ เป็น อี เอ็ม ยู ไอ Emotion ยู ไอ นะครับ ตัวรหัสรุ่นก็ตามนี้เลยนะครับ Android เป็น เจ็ดจุดศูนย์ ก็คงต้องรอเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัว RAM สี่ กิก หน้าจอ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ คูณ สองห้าหกศูนย์ นะครับ ตัวความปลอดภัยของ Android คือ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ ยังไม่ได้มีอัปเดต มา แต่ว่าเดี๋ยวคงคาดว่า Huawei คงจะปล่อยมานะครับ ที่เป็น Security Patch นะครับ โอเค น่าจะเป็นภาพรวมๆสำหรับตัวการใช้งาน ของ Huawei นะครับ P10 Plus แชร์หน้าจอตัดภาพหน้าจออื่นๆ Huawei แชร์ ที่เหลือก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวกล้องแล้วละมั้งครับอ่าเรื่องของ กล้อง ไม่ได้มีพระเอกซะด้วย จริงๆชัตเตอร์ ก็เร็วในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถ้าดู จาก ถ้ามียี่ห้ออื่น เอาง่ายๆคือตรงๆก็คือจาก Samsung นะครับ ที่เป็น เอส แปด ก็คือชัตเตอร์น่าจะเร็วกว่านี้แหละครับ เท่าที่ลองนะ โหมดต่างๆมีให้เลือกเพียบเลยนะครับ Pro Mode เอาขึ้นมาได้ โหมด Pro นะครับ ก็จะสามารถเลือก ค่าต่างๆได้นะครับ Auto Focus การตั้งค่านะครับ มีตรงนี้ เอ่อ เนื่องจากกล้อง นะครับ ของตัว Huawei เนี่ย ก็คือ ยี่สิบบวกสิบสอง นะครับ สีบวก เอ่อ ยี่สิบ เป็นขาวดำนะครับ บวก สิบสอง สี แล้วก็ ด้านหน้า เป็นไลกาด้วยนะครับ คือหลักๆแล้วก็ไม่ได้ต่างจาก พี เก้า สักเท่าไหร่เนาะ พี เก้า Plus ระบบ การสั่นอะไรต่างๆก็จะมีอยู่ค่อนข้างครบนะครับ เอ่อ ตัวโหมดมีภาพถ่ายขาวดำวิดีโอ เอช ดี อาร์ พาโนรามา ภาพแสงคือภาพด้วยแสงครับ หน่วงเวลา slow-mo ลายน้ำ บันทึกย่อ สแกนเอกสาร แล้วก็สามารถเพิ่มเติมได้ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้ว ถ้ามีให้โหลดเพิ่มเติมอีกต่างหากนะครับ หวาย ขอโทษครับ หล่นหล่นหล่น ก็จะมีเรื่องอาหารน่าอร่อยนะครับ ที่เพิ่มได้อีกอันหนึ่งที่เหลือติดตั้งแล้ว จริงๆ พวก ฟู้ดโหมดเนี่ยจริงๆ น่าจะเข้ามาที่เป็น default นะ แต่ว่ากลายเป็นต้องไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็โหมด bokeh ก็จะมีอยู่เปิดใช้งานรูปแสงกว้างนะครับ bokeh ก็จะข้างหลังมันก็จะเบลอละ ถ้ามีวัตถุอยู่นะครับ bokeh mode คงไปดูเรื่องของภาพถ่ายกันอีกทีหนึ่งนะครับ โหมด เปิดใช้งานภาพบุคคลนะครับ ก็โหมด สวยงามนั่นเองนะครับ โหมดปกติก็คือจะมีตัว อ่าโทนสีนะครับ ภาพสว่างแล้วอารมณ์ต่างๆ สามารถที่จะเลือกได้ ปรับ อัตโนมัติเรื่องของแฟลชได้นะครับ มีอะไรอีกล่ะ วิดีโอ ถ่ายลักษณะของ สี่ เค ได้ มีโหมดที่เป็น แต่งสวยนะครับ ก็คือ Beauty Face ก็คือวิดีโอสมัยนี้ก็ อาจจะไม่ใช่หน้าจริงๆก็ได้นะครับ สามารถที่จะทำโหมดหน้าสวยได้นะครับ แล้วก็มีรูรับแสงกว้างด้วยนะครับ เวลาถ่ายโหมดวิดีโอนะครับ สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะ มี ดูเรื่องของตัวสีสันได้นะครับกำหนดสีได้ ว่าเป็นลักษณะไหนลักษณะไหน แล้วก็โทนของภาพนะครับ ภาพวิดีโอว่าเป็นโทนไหนได้เหมือนกัน เช่นเดียวกัน คือปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในเรื่องของวิดีโอ และแน่นอนว่าถ่ายแบบ สี่ เค ได้ด้วย ตัว อ่ะ การตั้งค่ากลับมาของ ขออนุญาตกลับมาเรื่องถ่ายรูปนะครับ เรื่องกล้องภาพถ่าย ก็คือจะมีตัวของส่วนของ ยี่สิบ ล้านนะครับอ่าสิบสอง ล้านสัดส่วนต่างๆ แล้วแต่สะดวกก็คือปกติเดี๋ยวตั้งไว้ สิบสอง ล้านนี่แหละ Back มี Tag จี พี เอส เพิ่มลายน้ำอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือเป็นภาพที่เป็นเวลาถ่ายออกมาปุ๊บจะติดตัวลายน้ำที่เป็น Huawei P สิบ Plus นะครับ เปิดตารางบนกล้องไหมอ่าตารางเก้าช่อง ปิดเสียงตัวจับเวลาการควบคุมเสียงแตะเพื่อถ่ายภาพครับก็ได้ หรือจับภาพรอยยิ้มก็จะมีอยู่ การติดตามวัตถุ อันนี้คือจะเป็นฟีเจอร์อื่นๆ อีกเพียบเลยนะครับ ที่สามารถที่จะใช้งานได้ สัมผัสค้างไว้ที่ปุ่มชัตเตอร์ เพื่อถ่าย รูปรัวๆก็ได้นะครับ โดยใช้ปุ่มปรับเสียงเป็นโฟกัสเป็นซูมหรือปุ่มเป็นปุ่มชัตเตอร์ก็ได้เช่นเดียวกัน Snapshot แบบพิเศษครับ เปิดกล้องถ่ายภาพแบบด่วนนะครับ เปิดกล้องถ่ายรูปหรือปิด แต่งรูป นี่สามารถแต่งรูปได้ มีความเข้มอะไรต่างๆบอก ถ้าเป็นส่วนของวิดีโอ ดูวิดีโอสิ วิดีโอก็จะมีความละเอียดนะครับ ที่สามารถที่จะเพิ่มนี่เป็น สี่ เค ได้เลย ไม่มี สอง เค นะครับ ก็คือจะเป็น สี่ เค แล้วก็กลับมาที่เป็น Full เอช ดี เลยนะครับ หกสิบ พี อ่า หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ยู เอช ดี สิบหกต่อเก้า เป็นแบบวิดีโอด้วยตัดสัดส่วน ชุบ แท็ก จี พี เอส ปิดเสียงปุ่ม ฟังก์ชันปุ่มปรับเสียงใช้เป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ ซึ่งตัว ภาพนะครับคงต้องมาดูอีกทีว่าตัว Huawei P สิบ Plus นั้นทำได้ดีขนาดไหนแต่ก็ด้วยเลนส์นะครับ ออกมาเนี่ยก็คือตัว เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองครับ ก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ Summilux Summilux Zoom หรือ Summilux สักอย่างหนึ่ง แต่ว่าก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นชื่อเรียกครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว เอ่อ เราดูพวกรหัสพวกนี้ก็อาจจะไม่จำเป็น เราดูที่ค่ารูรับแสงก็ได้นะครับ อันนี้ ก็รูรับแสงก็จะดีกว่า ส่วนกล้องด้านหน้า อุ้ย กล้องด้านหน้านะครับ ก็จะมีโหมดภาพบุคคลด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวไปดูเรื่องของตัว setting ความละเอียดนะครับ อยู่ที่ แปด ล้าน หก ล้านที่อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า แล้วก็มีอัตราส่วนที่แบบเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ด้วย เอาไว้โพสต์พวก ไอ จี อย่างนี้ก็ได้นะครับ กล้องหน้า มีโหมดต่างๆ ค่อนข้างเยอะ มี ไอ เอส โอ ปรับ white balance ได้นะครับ เช่นเดียวกันกล้องหน้ามีอะไรอีกภาพบุคคล ปึ๊บปึ๊บ โหมด ชึบ อ่า ภาพถ่ายกล้องด้านหน้านะครับ มีพาโนรามา มีวิดีโอ หน่วงเวลา ลายน้ำ บันทึกย่อนะครับ มีเพิ่มเติม กล้องด้านหน้ามีเพิ่มเติมอะไรเอ่ย อ่า ก็อาหารน่าอร่อย อันนี้จะเป็นตัวเดียวกับตัวกล้องด้านหลังนะครับ สำหรับอันนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ Huawei P สิบ Plus นะครับ ก็เป็นตัวแรงที่สุดในช่วงของต้นปีของ Huawei นะครับ แล้วก็ต้องเรียกว่าน่าใช้งานล่ะ อันนี้ผมใส่เคสตัวไลก้าตัวนี้เป็นสีดำนะครับ จะเห็นว่าดูจากขอบเป็นสีดำ สิ่งที่ทดสอบไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วอ่ะตัว nPerf หรือ Speed Test นะครับ ก็ยังไม่ได้ความเร็วที่น่าพอใจนะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่ อาจจะยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอที่แบบโดนๆ จริงๆแล้วตัวถ้าหากเราซื้อตัวสมาร์ทโฟนที่เป็นเรือธงในปัจจุบันเนี่ย เราควรที่จะใช้เขาเรียกอะไรนะ ประสิทธิภาพให้คุ้มค่า ซึ่งประสิทธิภาพคุ้มค่าหมายถึง การใช้งานอินเทอร์เน็ต ที่เป็น สี่จี เนี่ยแหละครับ เพราะว่าตัวสเปคเดี๋ยวนี้ก็คือมันเน้นเรื่องของตัวการสื่อสารนะครับ ที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัว network หรือตัวเครือข่ายนั่นเองครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่ตัวเครื่องอย่างเดียวก็คือขึ้นอยู่กับโอเปอเรเตอร์ด้วย ซึ่งอันนี้คือหลายๆคนก็คงจะพอทราบอยู่แล้วล่ะ ซึ่งจุดประสงค์นะครับ ถ้าหากจะใช้ซื้อมาแค่เล่นตัว Facebook หรือ Twitter หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นโซเชียลหรือเปิดเว็บเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องถึงระดับแพงๆก็ได้ใช้เป็นพวก Y Series ก็ยังไหวนะครับ หรือเป็นพวก พี เก้า Lite พี สิบ Lite ที่กำลังออกมาก็คงได้ หรือถ้าอยากได้กล้องเนี่ยผมว่าก็ตัว พี สิบ หรือ พี เก้า Plus นะครับ พี สิบ Plus เนี่ยก็ตอบโจทย์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าอยากจะ เขาเรียกอะไรต้องการความเร็วในการใช้งานมากๆเนี่ยผมว่า Huawei พี สิบ เนี่ยก็ น่าจะโอเคละ อ่าลองทดสอบดูตรง network บ้านผมเป็นไงบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเร็วแค่ไหนเหมือนกัน ครับเครือข่ายนี้ ก็แค่ ยี่สิบ กว่าๆเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆแล้ว ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยคือก็สามารถใช้งาน เรียกว่าโดยภาพรวม ได้อยู่แล้วนะ คือพูดถึงเนี่ยปัจจุบันเราเห็นว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตก็คือจะมีพวกหนึ่งเมกสี่เมกออกมาที่แบบ unlimited เหมือนกับตัวบรอดแบนด์สมัยก่อนนะครับ ผมว่าแค่นี้ก็ใช้งานเหลือๆแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเป็นร้อยเมกก็ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า ในเมื่อเครื่องในเมื่อเครื่องเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้เนี่ย เอ่อ การใช้งานที่คุ้มค่าจริงก็เราคงไปหา network ลักษณะนั้นมาใช้งานนะครับ ซึ่งในเมืองไทยเองเนี่ย ก็คงน้อยที่แหละน้อยจุดละนอกจากตัวอาจจะตามห้างหรือที่ใหญ่ๆนะครับสำหรับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยในนอกเมืองก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับผม ก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับ อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างบางประการต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับการ แนะนำนะครับ ตัวฟีเจอร์หรือว่าการใช้งานของตัว Huawei P สิบ Plus ในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมทดสอบเล่นเกมซื้อโหลดเกมมาเพียบเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับแบบสดๆว่าแต่ละเกมเปิดไปใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ